สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรทั้งทอง นักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการแกะดอกกุหลาบจากหัวไชเท้ากันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเกาหัวไชเท้าให้มีลักษณะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ คือทรงกลมเลยค่ะ แล้วพอเกาจนเป็นได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเริ่มการแกะกลีบกุหลาบนะคะ เอียงมีด 45 องศานะคะ คว้านกลีบ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เซาะด้านบนออกค่ะ เพื่อให้มันเห็นกลีบ แบบนี้นะคะ นี่คือกลีบที่1นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกลีบที่2นะคะ เราจะต้องเกาด้านข้างค่ะ เกาเพื่อลบเหลี่ยมออกนะคะ พอเกาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกลีบที่2 ซึ่งกลีบที่2นะคะ จะต้องซ้อนกับกลีบที่1ค่ะ แกะลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปาดออกเหมือนเดิมค่ะ เราจะแกะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ5กลีบค่ะ นี่นะคะ เราก็แกะชั้นแรกกันเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ครบ5กลีบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นชั้นที่2กันค่ะ ก่อนจะขึ้นชั้นที่2ได้นะคะ เราจะต้องเกาเพื่อที่จะให้มันเป็นทรงกลมนะคะ เกาให้กลมเลยนะคะ เกาไปเรื่อยๆค่ะ ให้กลม แล้วเราก็มาขึ้นกลีบที่2พอเกาลักษณะได้เป็นวงกลมอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกลีบที่2กันค่ะ ชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2เราจะต้องขึ้นของระหว่างกลีบ1กับกลีบสุดท้ายนะคะ ให้มันสับหว่างกันนะคะ ขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ ทำเหมือนวิธีแรกค่ะ ปาดออก นี่ค่ะ แล้วก็เกานะคะ เพื่อลบเหลี่ยม ชั้นที่2ก็จะทำเหมือนชั้นแรกนะคะ ทำไปเรื่อยจนครบ5กลีบนะคะ ไปเรื่อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลาะออกเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ชั้นที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเกาให้เป็นทรงกลมนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกัน ขั้นตอนการที่เราแกะดอกกุหลาบจากหัวไชเท้าเสร็จกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับมันดอกกุหลาบนะคะ ที่เราแกะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งการแกะเกสรด้านในนะคะ จะต้อง slope ลงไปกว่ากลีบด้านบนค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเสมือนดอกจริงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การสาธิตการแกะดอกกุหลาบจากหัวไชเท้าก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ